ต่อไปนี่คือสิบ่มีคนดำเนาะยาย
โอ้ยอย่ามาหาดำได้ไกลไอ้
<laughs>
หมดแล้ว ตามไว้อันพายไว้โลด กาว่าให้นี่มันเท่าใดเท่าใด
สงกรานต์แล้วเนี่ยทื่นรถ
อืม กาเอา
<laughs> อันนี้มันน้ำมาเนี่ยแล้วก็เลยอ้าว
อืมน้ำม่านล่ะเลยเฮ็ดยาก
ตกก็เลย ตกกาโลดสั่น
แต่ยายก็ตกเครื่องตกกาเครื่องผายเนาะ
เลยวานวัน
บ้านนี้มันน้ำบวกมันบ่ได้มันบ่เกิดได้บันไกล ยังยายสิได้สามตะละบวกได้บัน
อันนี้น้ำติ
พายอันนั้นแม่บอกละพายหมอกคือการไหม ยายเฮ็ดไหม เฮ็ดไปสู้แนวไหม บ่ได้ว่านอันเม็ด ขี้ดินผง บัดนี้เอาเขาปลูกล่องแล้วไก ล่องบัดนี้หมอกว่านคือการ
ตกกาติ <laughs>
ว่านมัดทงไหม
แล้วจังหัน
แม่น
ลกสามหมดติ
บานนี้โลกสามได้บัดนี้ที่ได้ไปสามของเจ้าของบ่หน่อยได้นี่ยาย ลูกก็ไปโรงเรียนเธอถึง บักตัวถึงอีโอสลัมที่จะย้ายเด้ สามมือละเล็กละน้อยอยู่หัน หน้านั่น ไปเมื่อนั้นได้กล้าพญายสมบัตินำไปดำซอย แม่บักต่อ เพิ่นดำเอานี่ล่ะคือของมึงนี่ล่ะ สามไร
ดำหมด
ไปดำแล้วแล้ว ของยายนั่งของพญายสมบัติแล้วแล้ว กูได้ยี่สิบมัดกูเลยมาดำ
<laughs>
กูเอามาสามกูแล้วให้นึงแล้วนั่น
ก็ไปงามแล้วเนาะป่านนี้ตัวโง่ไปไปงามแล้ว
งามตัวของเพิ่น ของยายมันก็ยายก็สามไปหันมันก็ แล้วล่ะได้ให้นึงยังสองให้บัด
แต่อันเท่ารถเราไปสามเมตรแก่นี่ก็ยังงามแล้วเนาะถอดยอดแล้ว
แม่น
<laughs>
โอ้ขึ้นไปงามได้บัดนี่ อยากงามคือหยังเขา ยายไปดำไว้ ไปดำโลกหญ้าน้ำงอมงอมมีคือมือเด่นไป มันบ่ได้ ไปเฮ็ดของมึงยายใบอยู่เพียเด้น่ะ เปล่าไปดำหน้าเด้น่ะ ดำแล้วก็โลกหญ้า ออกค้อมอยู่หน้า น้ำบ่ขาดตะเคีย น้ำแต่อยู่หั่น เอาไปตามมันก็ดำง่าย มีน้ำเนาะ หน้าจังลมๆโว้ย ดำเท่าใดก็ได้ หน้าใหญ่ เฮ็ดผู้เดียวล่ะหำ เขาไปตามไปหาเขาไปขายไปให้ โลกดำอยู่หั่นล่ะยาย มาดึงกันกระติก
ตอนนี้ก็ดำนาเสร็จแล้วครับ ยังเหลือตรงเขียวๆคือกาครับ เอาไว้เพื่อ หน้าข้างๆญาติพี่น้องกันครับ เพิ่นจะมาลกเอาไปสามหน้าเพิ่น พอเพิ่นลกแล้วเพิ่นก็จะปักไว้ให้ครับ เพิ่นว่าดอกว่า มัน มันบ่มาลกกับปล่อยไว้จั่งซี้ก็เอาเข้ามากาครับ โอ้ครับ เขียวๆ ปีนี้เฮ็ดยากครับ เอารถไถใหญ่มาลงก็ ติดสี่คัน ลงบ่ได้ ที่เพิ่นหว่านก็เกิดแหน่บ่เกิดแหน่ ครับก็ปิดคลิปการดำนาไปก่อนเด้อครับเด้อ พอดีมันมีเสียงเพลงครับ สวัสดีครับ
ยายเพ่ง ยายเพ่ง เขาบ่ค่อยดำน้ำได้วะเขาไปทั่วทีบ
โอ้ยดำนากินดากเป็นยังไปตะเวนตกแม่น ไปทั่วทีบแม่ป้าอันไว้ กินดากนี้จากหูแม่